สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนมาอยู่ กับครูคิวในช่วงบอกข่าวเล่าต่อคอใจที่เมตตาพี่น้อง ก็ ผ่านพ้นไปพี่น้องเนาะสงกรานต์อ่าเป็นเทศกาลที่พวกเราอวยพรกันเป็นสงกรานต์ที่ อ่าแต่ละคนเนาะก็ ให้การอวยพรให้ ทุกคนหั้นโชคดีหั้นนะพี่น้องเนาะ แต่ก็ปราศจากบ่ได้ยังมียังมีประชาชนที่ยังพบกับความโชคร้ายอยู่หั้นนะพี่น้อง เนาะพี่น้องก็ถือถือได้ว่าให้มันผ่านไปแล้วก็สิ่งใหม่ๆคิดว่ามันน่าจะเข้ามานั่นแหละพี่น้องคือก่อนอื่นหมดครูคิวอยากจะมาเล่าอยู่ในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่า มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง <coughs> ครูคิว เลื่อน Facebook เนาะเลื่อนไปแล้วพอดีไปเห็น มื้อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครูคิวเห็น อ่าเพื่อนใน Facebook โพสต์รูปภาพลง อ่า เป็นเรื่องที่เศร้าสลดใจก็คือมี เอ่ออุบัติเหตุมีแบบเกิดอัคคีภัยพี่น้องเนาะไฟไหม้บ้าน ของ ของอ่าเอื้อยคนหนึ่ง อ่าเดี๋ยวครูคิวสิอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังนำกันพี่น้อง เป็น ข่าวที่สลดใจอีหลีพี่น้องเนาะคือแบบไฟได้ไหม้เรือนของลาวหั้นแบบ เกลี้ยงเลยพี่น้องบ่เหลือหยังเลยเหลือแต่ โส้งเสื้อคาคิงเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือ สลายหายไปกับ กองไฟเลยพี่น้องเนาะคือเป็นข่าวที่น่าสลดใจพี่น้อง อ่าครูคิวเพิ่น อ่า เป็นพี่น้องของเพิ่นเพิ่นได้โพสต์ลง Facebook พี่น้องครูคิวก็ได้แชร์มาอยู่เนาะอยู่ใน Facebook ของครูคิวเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะพี่น้อง อ่าในวันที่สิบหก เดือนสี่สองพันยี่สิบสอง วันที่สิบหกก็คือเป็นมื้อเนาพี่น้องเนาะในการเล่นปีใหม่ สองพันยี่สิบสองเวลาประมาณยี่สิบสามโมงศูนย์ศูนย์นาที ยี่สิบสามน่าจะประมาณห้าทุ่มนี่บ่ประเทศไทยเนาะ อ่าสิบเอ็ดโมงกลางคืนพี่น้อง ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เรือนของเอื้อยมอน เอื้อยฮักบ้านใกล้กันเนาะที่อยู่บ้านผาอุดมเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเฮ็ดให้บ่เหลือหยังเลยได้แต่เครื่องนุ่งติดโตคาคิงย้อนสาเหตุนี้เนาะข้าพเจ้าจึงใช้ชื่อชื่อ Facebook ส่งถึงผู้ใจบุญทุกๆท่านและหมู่เพื่อนใน Facebook ทุกคน ขอความช่วยเหลือคนละเล็กคนละน้อยและช่วย แชร์ชื่อ Facebook นี้ออกไปหาท่านผู้ใจบุญช่วยเหลือ ลาวพอบรรเทาความทุกข์โศกรายละเอียดในรูปเนาะเพิ่นก็ขึ้นเลขบัญชีซึ่งเป็นเลขบัญชีของเอื้อยผู้ที่ถูกเสียหายเลยพี่น้อง อ่านี่คือโฉมหน้าเนาะ คือคิวจะขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็คือคืนวันที่สิบหกนี่แหละพี่น้องอ่าครูคิวก็ได้ อ่าแชตไปแชตไปหา น่าจะแม่นแบบเป็นเป็นหลานสาวหรือว่าน้องน้องสาวของเอื้อยเพิ่นนี่แหละครูคิวก็ บ่ได้ถามรายละเอียดว่าเป็นญาติทางใดกันหั้นนะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือน้องสาวคนนี้ก็คือเป็นเป็นผู้แบบแบบว่าประสานงานอีกทางหนึ่งเนาะในการช่วยเหลือเอื้อยคนนี้หั้นนะครูคิวก็ได้แชตไปถามรายละเอียดก็จึงได้รู้ว่า อ่าเอื้อยเพิ่นหั้นอยู่เรือนคนเดียวเนาะอยู่เรือนคนเดียว ไฟไหม้สาเหตุก็คือ ไฟฟ้าลัดวงจรพี่น้องไฟฟ้าลัดวงจรไหม้แบบวุบเดียวแล้วก็ เรือนหลังหลังก็หลังธรรมดาที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนาะอันนี้คือหลังที่ยังบ่ทันไหม้ คือไหม้ปึ๊บเลยวุบเดียวก็คือมันสลายกลายเป็น เถ้าถ่านหมดเลยบ่เหลือหยังเลยนะเหลือแต่โตกับโส้งเสื้อคาคิงอะนะก็เป็นสิ่งที่ บ่มีไผคาดคิดแล้วก็บ่มีไผบ่มีไผปรารถนาอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ครูคิวก็ได้แชร์มาแล้วแหละท่านใดที่อยากเห็นรายละเอียด ท่านใดที่อยากจะติดต่อหาเจ้าของ อืมที่เกิดเหตุก็สามารถเข้าไปเบิ่งอันโพสต์ที่ครูคิวแชร์มาเนาะ พี่น้องแล้วก็สามารถสอบถามเพิ่นได้ เพิ่นถิ่นฐานเพิ่นอยู่บ้านผาอุดมเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วก็คือ อ่าเป็นเมืองของครูคิวเองนะพี่น้องเนาะ ก็ ถือได้ว่า ครูคิวรู้ข่าวปึ๊บครูคิวก็เออ คิดอยากจะช่วยเหลือเพิ่นหั้นนะพี่น้อง ครูคิวก็เลยได้คิดฮอด คิดฮอดอ่าพ่อลุงคนหนึ่งเนาะที่เพิ่นได้ฝากเงินไว้นำครูคิวพ่อลุงสกุลเนาะ อ่าเพิ่นได้ฝากไว้นำครูคิวอยู่ อ่าสองล้านกีบถ้าหากไปเห็นครอบครัวใดที่ว่าขัดสนคือจั่งซี้นะคือลาวก็บ่ปรารถนาที่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันมันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะลาวก็บ่เหลือหยังเลยนะ ครูคิวก็เลย อืมขอแบ่งเงินส่วนนี้หนึ่งล้านกีบเพื่อไปช่วยเอื้อยคนนี้พร้อมกับบวกเงินอ่าของครูคิวเองเข้าไปอีกสองแสนกีบเป็นหนึ่งล้านสองแสนกีบคือได้โอนไปช่วยเอื้อยคนนี้แล้วเนาะเพิ่นมีชื่อว่าเอื้อยม่อน เอื้อยม่อนแก้วนี่บ่พี่น้องเบิ่งก่อน ชื่อเพิ่น เอื้อย แม่นละเอื้อยม่อนอ่าเอื้อยม่อนอยู่บ้านผาอุดม อ่าเท่าที่รู้มาคือเอื้อยเพิ่นอยู่คนเดียวนะพี่น้อง เนาะน่าจะบ่มีลูกบ่มีผัวนี่แหละพี่น้องถ้าครูคิวให้ข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยพี่น้อง แต่ว่าเหตุเกิดวันที่สิบหก สิบเจ็ดครูคิวได้ข่าวครูคิวก็ติดต่อน้องคนนั้น วันอ่าสิบเจ็ดตอนกลางคืนครูคิวโอนเงินไปให้แต่ว่าปรปรากฏว่าอ่าน้องเพิ่นส่งเลขบัญชีมาผิดโอนไปวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เลยผิดพลาดอะนะส่งไปถูกกับอัน หมู่เพื่อนของน้องหั่นแหละ ก็รอท่าจนว่าลาวหั้นเลิกเวียกเนาะตอนดึกๆเงินถูกโอนกลับมาแล้วก็วันที่สิบแปดครูคิวโอนไปให้อีก เนาะแล้วก็วันที่สิบเก้า ครูคิวก็บ่ได้เฮ็ดคลิปครูคิวเดินทางไปตัวเมือง เพื่อไปเอาสิ่งของสิ่งนี้เนาะไปซื้อเครื่องให้กับน้องคำพาอะไรก็สิ่งของตัวนี้คือเดี๋ยวจะมาเปิดนำกันว่ามีหยังแด่เป็นผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็เป็น อ่าเอื้อยฮักเนาะเป็นเพื่อนฮักของครูคิวฝากมาให้ สองสองคนเลยอยู่ในนี้เนาะ ก็ ฝนห่ำเบิดมื้อแหละหาก็ได้มาเฮ็ดคลิปมื้อนี้วันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องก็ขอฝากต่อเนาะขอฝากต่อบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ อ่าอยากช่วยเหลือจังใดเอื้อยเพิ่น ก็ สามารถติดต่อครูคิวหรือว่าติดต่อทางอัน Facebook ครูคิวจะขึ้นไว้ให้เลย อันอยู่ในหน้าจอตะกี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้อีก อ่าที่ที่เพิ่นแชร์มานะพี่น้องอ่าถ้าใดอยากช่วยเหลือก็สามารถติดต่อไปได้เลย ก็ เท่าที่เห็นพี่น้องเท่าเท่าที่เห็นนี่โอ้คนลาวอยู่แถวใกล้เคียงกันก็มีน้ำใจ บ่แม่นของธรรมดาพี่น้องเนาะคือเลื่อนเบิ่งคอมเมนต์นี่นะพี่น้องหลายๆคนก็ได้ไป อ่าช่วยเหลือพี่น้องเนาะไปให้ความช่วยเหลือนะพี่น้องนี่ ก็จะมีสลิปการโอนเงินการไปมอบเขามอบของกันก็หลายเติบพี่น้องเนาะ อ่าคนละเล็กคนละน้อยคนละห้าสิบคนละแสนคนละห้าแสนไปตามกำลังศรัทธา บางคนก็ซื้อเป็นเสื้อผ้าบางคนก็ซื้อเป็นเครื่องนุ่งห่มอิหยังต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างไปหั้นนะ ก็ ครูคิวก็ดีใจเนาะที่เห็นน้ำใจ ที่เห็น อ่าความเมตตาของบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่บ่ถิ้มกันในยามขัดสนในยาม อ่า ลำบากคือจั่งซี้อะนะพี่น้องเนาะครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจหมดสุผู้สุคนนี่แหละที่ได้ช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจพ่อลุงสกุลเนาะที่ได้ฝากครูคิว อ่ามาช่วยเหลือในส่วนนี้ก็ขอให้พ่อลุงสกุลขอให้หมดสุผู้สุคนจงมีแต่ความสุข สดชื่นสมหวังตลอดทุกทิวาราตรีกาลนะพี่น้องครูคิวฝากไว้สำนั้นสำหรับเรื่องของเอื้อยมอนเพิ่นแล้วบัดนี้ตัวนี้เนาะครูคิวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกะกล่องเบิ่งพี่น้องเป็นเครื่องฝากพี่น้องเนาะชื่อครูคิว สาขาเขาจะส่งมาแล้วตัวนี้เบิ่ง ฝากมาแต่ไสนี่อยู่นี่อยู่นี่จะบ่เห็นพี่น้องเนาะว่าฝากมาแต่ไส อ่าเดี๋ยวครูคิวสิบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าฝากมาแต่ไสเดี๋ยวขอเอามีดก่อน อืมบ่มีมีดพี่น้องเอาตัวนี้เลยเนาะ กล่อง ประมาณนี้พี่น้องเบิ่ง ใส่น้ำหนักเท่าไหร่ อืมน้ำหนักห้ากิโลเนาะพี่น้องเนาะ ห้าจุดหนึ่งกิโล เอาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ จะแกะให้เบิ่ง อืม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  ไปเยี่ยมยามเด้อเด้อนวลน้อง อ้ายคองด้วยใจอ้างว้าง อือหือ หากยังบ่ลืม จงได้คืนบ้านเกิดเถิดนาง อย่าตัดใจหนีไปเหินห่าง นวลนางน้องจงเลี้ยวคืน อืมพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ลายธงพี่น้อง อ่าครูคิวใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตัวนี้แล้วพี่น้อง ถ้าเป็น เอฟ ซี เพิ่นพี่น้องคือสิจำได้โลโก้ติดพี่น้องเนาะ โลโก้ติดพี่น้องจำได้บ่พี่น้อง หนึ่งสองสามท่านใดที่ติดตามเพิ่นอยู่น่าจะเบิ่งปึ๊บแล้วน่าจะว้าว น่าจะคิดออกเลยพี่น้องเนาะ น้ำพริกกากหมู พี่น้อง พ่อน้องใบบุญใบบัวพี่น้องเนาะจากช่อง YouTube อ่า พ่อใบบุญใบบัว Channel พ่อน้องใบบุญใบบัว พี่น้องคิดออกแล้วบ่พี่น้อง เพิ่นอยู่หลวงพระบางพี่น้องเนาะเพิ่นหลวงพระบาง อ่าที่ไปที่มามันเป็นขึ้นแนวนี้พี่น้อง มีเอื้อยคนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี ของครูคิวนี่แหละเพิ่นมีชื่อว่าเอื้อยบุษบา เพิ่นติดตามครูคิวมากระโดนโดนแล้วก็มีทีมงานของเพิ่นนำ ที่นี่ อ่าเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของพ่อน้องใบบุญใบบัวพร้อมซึ่งครูคิวก็ได้ติดตามพ่อน้องใบบุญใบบัวมาตลอดเนาะตั้งแต่คราวใบบุญใบบัวพุ่นละ จังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้หมดสุผู้สุคน อ่าอันนี้คือเป็นสินค้าเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ของพ่อน้องอ่าใบบุญใบบัว เนาะ เอื้อยบุษบาเป็นซึ่งเป็น เอฟ ซี ทางช่องช่องเพิ่นเพิ่นอยากฝากตัวนี้มาเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับครูคิวให้กับครอบครัวแล้วก็ให้กับบรรดาช่างที่ครูคิวเคยเอาเพิ่นไป ปลุกหอปลุกเฮือนให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องหั้นนะพี่น้องเนาะจำนวนอยู่หาธงของเอื้อยบุษบาหาธงเนาะหาธงก็ ซึ่งเพิ่นบ่ได้เขียนรายละเอียดติดว่าธงหนึ่งมันน้ำหนักเท่าใดแต่ว่า หลายเติบพี่น้องเนาะธงหนึ่งเต็มนี่เลย น้ำพริกกากหมูก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง อันนี้คือเอื้อยบุษบาเพิ่นฝากมาอยู่หาธงเนาะอ่าครูคิวจะเอาไปแบ่งบรรดาช่างบรรดา อ่าทีมงานนี่แหละพี่น้อง ช่วยๆกันกินพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ารสชาติเป็นจังใดเนาะแต่ว่าเห็นเห็นอันเพิ่นรีวิวอยู่คือว่าคักไว้พี่น้อง และอีกหาธงคือ พอน้องใบบุญฮู้ปึ๊บว่า อ่าตัวนี้หั้นนะเอื้อยบุษบาจะฝากมาให้ครูคิวพอน้องใบบุญก็เลยแจมมานำอีกหาธงเนาะสำหรับหาธงตัวนี้ก็คือเป็นของพอน้องใบบุญใบบัวที่ฝากมาให้ครูคิว ให้ครูคิว ช่วย เอาไปแจกเนาะเอาไปแจกให้กับบรรดา ชาวบ้านที่ครูคิวจะไปเยี่ยมยามที่ครูคิวได้ อ่า แบบจะไปรีวิววิถีชีวิตของชาวบ้านหั้นนะอ่าแม่นไผก็แล้วแต่เนาะที่ครูคิวไปถ้าครูคิวจะเอาติดไม้ติดมือไปไปต้อนเพิ่นซึ่งมันหลายก็จะให้พวกเพิ่นแบ่งปันกันกินแบบชิมผู้ละเล็กผู้ละน้อยไปหั้นนะพี่น้อง อ่านี่คือเจตนารมณ์ของของผู้ที่เพิ่นส่งมาเนาะทั้งสองท่านคือ เอื้อยบุษบาพ่อน้องใบบุญใบบัวอ่าก็ถือว่าเครื่อง ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะน้ำพริกกากหมูอยู่ สิบถุง แล้วก็สิไปแจกจ่ายสิไปยายแบ่งปันกันกินนี่แหละพี่น้องเนาะก็หวังว่ามันจะอ่า ช่วยแบบ อืมให้รสชาติของน้ำพริกกากหมูนี่เป็นกำลังใจในการดำรงชีวิตของทุกๆคนก็แล้วกันพี่น้องเนาะอ่า ก็ ครูคิวก็บ่มีหยังสิ ตอบบุญตอบคุณทั้งสองท่านก็มีแต่คำขอบอกขอบใจแล้วก็สินำเอาตัวนี้เนาะไปตอนไปฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ลองได้ชิมลองได้รับประทานนำกันเบิ่งว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดนี่นะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทั้งสองท่านจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนานี่แหละถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้พบกันอยู่เนาะพ่อน้องใบบุญใบบัว ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะก็ขอให้หมดสุผู้สุคนที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจให้กับครูคิวจง อยู่ดีมีสุขนี่แหละปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาพี่น้องเราพบกัน สำบายดี